โชคดีจริงๆนะที่งานแกที่พังงาเสร็จพอดีไม่งั้นแม่คงต้องให้แกทิ้งงานมาช่วยแม่แน่ๆ
หวังว่าเรื่องที่แม่ให้ผมช่วยเนี่ย คงไม่เกี่ยวกับสมบัติตาแก่นั่นนะครับ
ไม่ใช่หรอกเรื่องอื่นน่ะ แม่อยากให้แกหาทนายให้หน่อยเอาที่เก่งที่สุดนะ ให้เขาทำยังไงก็ได้ให้แม่ได้เป็นผู้จัดการมรดกของคุณเอก
มันต้องเกี่ยวกับสมบัติเขาอยู่ดีแหละครับ แม่ ผมไม่ยุ่งได้ไหม
ไม่ได้นะ นี่ ถ้าแกไม่ช่วยแม่แล้วแม่จะหันไปพึ่งใคร พาร์ท ตอนนี้คุณเอกเขากำลังแย่เขาจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ แกก็รู้นี่ว่าเขายังไม่ได้ทำพินัยกรรมอะ ถ้าเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราสองคนจะแย่นะ
แต่เขายังไม่ตายนะครับ แล้วแม่อยู่สุขสบายดีไม่ใช่เหรอจะรีบยุ่งสมบัติเขาทำไมล่ะฮะ
อ่ะก็ต้องรีบสิไม่งั้นอีนางตรีคณามันก็ฮุบสมบัติไปคนเดียวสิ
จะว่าไปผมสงสารตาแก่นั่นเหมือนกันนะ ยังไม่จะตายเลย มีแรงลุมจิกลุมทึ่งกันเต็มไปหมด
นี่ ไม่ต้องมาว่าแม่นะ ไม่ว่าแกจะคิดยังไงก็ตาม แกต้องหาทนายให้แม่แล้วก็ต้องหาให้เร็วที่สุดด้วย
ใช่ เมียเขายังอยู่ แต่ว่ามันเป็นเมียที่ไม่ได้จดทะเบียนนะ อะไรนะ มันก็มีสิทธิ์ในสมบัติพี่ชายฉันเหมือนกันเหรอ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องรีบจัดการให้ฉันเป็นผู้จัดการมรดกของพี่เอกให้เร็วที่สุด ฉันไม่ต้องการให้มันได้ไปสักบาทเดียว แล้วถ้าฉันจะจ่ายค่าจ้างเพิ่มเป็นสองเท่า ถ้างั้นก็รีบจัดการเลยนะ เฮ้ย ทำเป็นพูดว่างานยากจะไม่รับ พอให้ค่าจ้างเพิ่มเขาหน่อยก็รีบรับใช่นะ เงินนี่มันซื้อได้ทุกอย่างจริงๆ คุณแม่ คิดถึงมันมากใช่ไหม คุณแม่จะทำอะไรอะคะ ถึงมันมากคิดถึงมันมากเหรอ เลิกเพ้อฝันถึงมันได้แล้วแล้วก็มาช่วยฉันคิดสักทีเรื่องสมบัติลุงของแกแกรู้ไหมว่าทุกวันนี้ฉันต้องเอาใจลุงแกเพื่อหาค่าข้าวค่าเทอมมาให้แกฉันเหนื่อยแค่ไหน
ถ้านุชทำให้คุณแม่ลำบากนักอะนุชออกไปอยู่ที่ อื่นไปทำงานหาเงินเรียนเองก็ได้ค่ะ
นี่ ไอ้ตังเกนี่มันเสี่ยมสอนแกให้ปีกกล้าขาแข็งจากฉันจนคิดจะไปจากอกฉันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มีใครสอนอะไรนุชหรอกค่ะ แต่นุชทนไม่ได้ที่ต้องอยู่กับแม่ที่คิดถึงแต่เรื่องเงินมากกว่าลูกของตัวเองอะ แม่รู้ตัวไหมคะว่าวันวันหนึ่งอะแม่พูดถึงแต่เรื่องเงินเรื่องสมบัติของลุงเอกมากกว่าเรียกชื่อนุชซะอีก
ที่ฉันทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อความสุขสบายของเราสองคนนะยายนุช
แม่ก็รู้ความสุขของนุชมันไม่ได้อยู่ที่เงินน่ะ มันเป็นความสุขของแม่คนเดียวต่างหากค่ะ ยอมรับความจริงมาเถอะค่ะแม่ ว่าแม่ไม่เคยรักนุช แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อตัวแม่เองอะ แม่ไม่เคยรักนุชเลยอะยายนุชยายนุช
กลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ
ทำไมแม่ต้องว่าเราขนาดนี้ด้วยอะ สายลม ฉันไม่ผิดใช่ไหม
ครับ
ทำไงได้ล่ะลูก รถมันก็ต้องเติมน้ำมัน คนหิวมันก็ต้องกิน เรายังไม่มีบ้านไม่มีช่องอยู่ ก็ต้องซื้อเขากินไปก่อนอย่างนี้แหละ
ถ้าเราไม่ต้องย้ายบ้านแล้วไม่ต้องลำบากขนาดนี้ อย่างน้อยลมก็ออกไปหาปูหาปลามาให้แม่กินก็ได้
อย่าคิดมากอย่างนั้นสิลูก บางทีการที่เราย้ายบ้านครั้งเนี้ย มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ไปเจออะไรที่ดีขึ้นก็ได้นะ
ใช่ อย่าคิดมาก กินบะหมี่กันปะ
ไข่มุก ฉันรู้นะว่าฉันทำให้ทุกคนลำบากอะ แต่ฉันสัญญา ว่าฉันจะพาทุกคนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้ จะทำทุกอย่างให้เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็จะไม่ยอมให้ใครมาเอาเธอกับลูกไปจากฉันเป็นอันขาด เนี่ย บ้านพี่พันธ์ญาติพ่อ เราจะอาศัยอยู่กับเขาสักพักหนึ่งนะ จนกว่าเราจะหางานหาบ้านได้ พี่พันธ์ พี่พันธ์ พี่ฉันน้ำเงินพี่
ทำไมมันเงียบจังเลยพ่อ
ไม่รู้สิ
มีคนอยู่หรือเปล่า
ขอโทษนะคะ
มาหาใครล่ะ
ฉันมาหาพี่พันธ์จ้ะเขาอยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่ มันขายบ้านขายสวนให้ฉัน แล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นตั้งนานแล้ว
ย้ายไปอยู่ที่อื่น เขาไปอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ มันไม่ได้บอกว่าไปอยู่ที่ไหน
เราจะนอนที่ไหน
ไม่รู้พ่อคิดไม่ออกอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ไข่มุก ไข่มุกเป็นไง ไข่มุกแม่แม่ไข่มุกไข่
โอ๊ยปวดหัวจะแตกอยู่แล้ว โอ๊ย โอ๊ยปวดหัวโอ๊ยทนไม่ไหวแล้วพี่เงินฉันปวดหัวจะแตกอยู่แล้วโอ๊ย
โอ๊ยไข่มุก โอ๊ย
ช่วยด้วยปวดหัวแล้วก็ โอ๊ยโอ๊ย